และสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนักชนิดที่ไม่ต้องพึ่งแพทย์นะคะ ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งของเชน่าซานชีนั่นก็คือซานชีโต้นั่นเองค่ะ มีส่วนผสมหลักของไคโตซานนะคะ ไคโตซานนี้เนี่ยถือว่าเป็นวัสดุชีวภาพที่ไม่เป็นอันตรายต่อร่างกาย สกัดจากพวกกระดองปูแล้วก็เปลือกกุ้งต่างๆนะคะ ในไคโตซานนี้นะคะยังจะช่วยในการดักจับไขมันได้อีกด้วยนะคะ นอกจากนั้นซานชีโต้ยังจะมีส่วนผสมของวิตามินซีค่ะ และที่สำคัญมีโสมจีนซานชี ยังจะช่วยปรับความดันโลหิตให้เป็นปกติค่ะ ปรับสมดุลของร่างกายให้เป็นปกติได้อีกด้วยนะคะ รวมไปถึงช่วยควบคุมน้ำหนักได้เป็นอย่างดี เรามาดูวิธีการสาธิตของซานชีโต้กันนะคะว่าจะสามารถดักจับไขมันได้จริงหรือไม่ เช่นเคยนะคะกับน้ำหนึ่งแก้วที่เปรียบเสมือนน้ำในร่างกายนะคะ แล้วก็ น้ำมันนี้ก็คือไขมันส่วนเกินเวลาที่เรารับประทานอาหารอะไรก็ตามแต่นะคะ มี ไขมันส่วนเกินที่เข้าไปสะสมภายในร่างกายเราทำให้ร่างกายของเรานะคะ มีรูปร่างที่ไม่สามารถทำให้เราพอใจนั่นเองนะคะ ฉันจะทำให้เห็นได้ว่าน้ำมันกับน้ำนะคะ ไม่สามารถเข้ากันได้ ซานชีโต้นะคะ 1 กระปุกจะมีทั้งหมด 30 แคปซูลค่ะ รับประทานก่อนอาหารวันละ 2 ครั้งนะคะ ต่อครั้งเนี่ยรับประทานก่อนอาหาร 30 นาทีนะคะ ครั้งละ 2-3 เม็ด จะสังเกตได้ว่าซานชีโต้ค่ะ จะดักจับเป็นก้อนนะคะ แล้วก็กำลัง พองตัวนะคะ ผ่านชั้นไขมันลงมายังก้นแก้วแบบนี้ เห็นไหมคะ เปรียบเสมือนในร่างกายของคนเราค่ะ เวลาที่รับประทานซานชีโต้เข้าไป เขาก็จะดักจับไขมันเลวนะคะ หรือว่าไขมันส่วนเกิน ออกมากับการขับถ่ายในทุกๆเช้านั่นเอง และเขาจะนำไขมันดีนะคะ เก็บมาใช้ให้เป็นประโยชน์ในร่างกายต่อไป และซานชีโต้จะทำหน้าที่ เปลี่ยนไขมันให้กลายเป็นเจลหรือว่าวุ้นใสนั่นเองค่ะ